ค่ะช่วงนี้ฐิสาก็ทำงานค่อนข้างหนักนะคะ พักผ่อนก็น้อยนะคะ พอทำงานหนักนะคะ ร่างกายเราก็เครียดโดยไม่รู้ตัวนะคะ ก็วันนี้นะคะฐิสาก็จะมาทำตัว N A D Therapy นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยแบบว่าฟื้นฟูระบบต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ให้กลับมาดียิ่งขึ้นนะคะ ให้กลับมาแบบสมดุลมากขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอปุ๊กนะคะ Skin Dezign Clinic ค่ะ วันนี้ปุ๊กอยู่กับคุณฐิสานะคะ ช่วงนี้เห็นว่ามีงานละครหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ก็ถ่ายค่อนข้างหนักอยู่ด้วย
ค่อนข้างหนักอยู่ ก็คือคุณฐิสาเนี่ยมาปรึกษาว่าแบบช่วงนี้พักผ่อนน้อยเนาะแล้วก็รู้สึกว่านอนไม่เป็นเวลาตื่นมาก็แบบไม่ค่อย fresh นะคะ วันนี้ปุ๊กก็แนะนำคุณฐิสาเนี่ยทำเป็นตัว N A D Therapy นะคะ ซึ่งตัว N A D Therapy เนี่ยจริงๆเขาก็จะช่วยเรื่องการฟื้นฟูร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยกลับมา fresh มากขึ้น นอนหลับได้ดีมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังช่วยเรื่องแบบระบบการเผาผลาญของร่างกายทางทำงานของสมองแล้วก็ระบบประสาทคือเรียกได้ว่าช่วยทุกๆ system ของร่างกายเลย เพราะว่าในบางคนที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยเราก็จะแปรปรวน ก็จะช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ ระบบการเผาผลาญต่างๆนะคะ ความทรงจำสมาธิในการทำงานก็จะดียิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ